อย่าอย่าให้เป็นเรื่องราวเยอะ
อ่ะเริ่มเลย
ต้องต้องให้ใครระวังนี่หรือว่านี่
ตอนนี้
กูว่ากูต้องระวังตัวกูเอง
<laughs> อ่ะคุณบิ๊กล่าสุดเห็น
เมื่อกี้เขาคุยกันอยู่เดี๋ยวเข้าเรื่องนิดนึงเมื่อกี้คุยกันอยู่เรื่อง คุยกันอยู่เรื่องเป็นวิทยากรเป็นคุณครูที่นี่
อ๋อเหรอ
อ๋อ
อืมเป็นคุณครูแล้วก็
จะได้เห็น part ใหม่ๆของพี่บิ๊ก
ใช่จริงๆเรามีหลาย part เราหลายจริงๆเราเป็นอาจารย์พิเศษนะเห็นหน้าเมือกเมือกอย่างเงี้ย
อ่ะ
<laughs> จริงเป็นอาจารย์พิเศษก็เคยเป็นที่จุฬาที่ธรรมศาสตร์อะไรเงี้ยแต่นี่มาพอมาคุยเรื่องวิชาการอะไรเงี้ยก็คุยเรื่องเรื่องการเรียนต่อในเป็นทุนอะไรอย่างเงี้ยหลายหลายหลักสูตรเลยแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษ ที่นี่อะไรเงี้ยเมื่อกี้ที่คุยนะก็เลยมาคุยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็วิ่งนะ <laughs> แล้วก็ได้เหรียญมาวิ่งจริง
ที่เขาที่อาจารย์เขามาคุยเรื่องเป็นอาจารย์พิเศษเนี่ยสาขาภาควิชาอะไร
อ่ะ จริงๆมันมีหลักสูตรธุรกิจอันหนึ่ง
ค่ะ
และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นทุนที่เรื่องด็อกเตอร์อันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อาจารย์พิเศษเนี่ยคือเราจบสองอันไงเรามีวิศวกรรมศาสตร์มีวิศวะอันหนึ่งแล้วก็มีเอ่อนิเทศอันหนึ่ง เราก็เลยสอนได้ทั้งสองอย่าง
ว้าวอาจารย์บิ๊กเหรอคะ
มันอาจจะแบบอยู่คนละฝั่งกัน
จะเป็นอาจารย์บิ๊ก
<coughs> เป็นคุณครู
เป็นคุณครูบริก
ก็มีอีกมีอีกมีอีกอันหนึ่งก็คือมีเหมือนเป็นคุณครูอีกอันคือเรื่องที่สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยอะไรเงี้ยเราจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องของปรับสรีระร่างกายอะไรเงี้ยอ่าเดี๋ยววีคหน้าเราก็ไปเป็นวิทยากรไปสอนอีกเหมือนกันครับ ประมาณนั้นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของกีฬาศาสตร์การกีฬาอะไรเงี้ยครับ เป็นไงหลายอย่างดูจริงจังไหม
เป็นเป็นคนหลายมีหลายมิติ
มีหลายมิติก็มี part ดนตรีมี part กีฬามี part บันเทิงมี part วิชาการ
อุ้ย
ก็ประมาณนี้แหละ
หน้าครบมากเลยคนนี้
หนึ่งคนแบบครบทุกอย่าง
ก็ทุกอย่างเพราะว่าช่วงนี้มันก็มีอะไรทำก็ทำไปก่อน
เพราะว่าอะไร
ไม่ <laughs> มีตังค์
แล้วสรุปรถได้คืนยัง
<laughs> ยังค่ะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ อืม
แล้วตอนนี้เราใช้เดินทางยังไง
เราก็ หาเอาของเพื่อนเอาของอะไรไปก่อนครับ
แล้วเราเคลียร์ปัญหาตกหรือยัง
จริงๆก็ ผมเนี่ยไม่มีปัญหาเลย
อืมอืม
แล้วก็ปัญหาก็ไม่ได้อยู่ที่ผมด้วย
เออ
ครับ
อาจจะอีกฟากหนึ่งใช่ไหม
ไม่รู้กัน
แล้วเรามีการได้คุยกันอีกไหมคะหลังจากนั้น
คุยเดี๋ยวคุยก็ร่าเริงนะไม่มีอะไรนะ
เออ
แต่แต่เขาไม่คุยเหรอ
เออแต่ว่าแต่ว่ามันมีนะ คุยกับเราอะไม่มี
แต่ใครแต่มีอะไรยังไง
รอติดตามตอนต่อไป
มีอีกเหรอ
ไม่เพราะว่าล่าสุดเราเห็น
มันหลาย episode มากเลยเธอ
เราเห็นที่แบบได้ไลฟ์คุยกันอะไรเงี้ยล่าสุดอันนี้คือล่าสุดปะ
อืม จริงๆมันมีหลายล่าจริงๆเข้ามาก็นั่งคุยเรื่องแบบปกติบ้าๆแบบเออตลกตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีโพสต์
เออ
มันก็จะมีโพสต์แบบโพสต์อะไรอย่างเงี้ยเออคือมันก็จะแบบคนละ mood กันอ่ะ
อ่า
เออซึ่งก็ชิน
ก็คือหนังคนละม้วนตลอดเวลา เรียกว่าอย่างนั้นได้ปะ
ก็ตามนี้
แล้วตอนคุยกันเขายังเรียกเราว่าเป็นพ่อลิงลูกลิงกันอยู่ไหม
ก็ มีหลากหลายสรรพนามก็จะประมาณนี้แหละครับ แต่ว่ามันก็แล้วแต่มูดอะ
เออ
เออซึ่งมูดเราก็อย่าว่าพวกคุณตามไม่ทันเลยผมก็ตามไม่ทันเหมือนกัน
เออ
ครับ
แล้วจริงๆไหมที่แบบว่า ทางนู้นเขาก็ เริ่มมีกระดาษมาบ้างแล้ว
อ๋อ ก็อะไรเนี่ยตามภาษานะฮะ
อืมอืมอืม
ผมเองก็ ไม่โอ้โหเป็นปึกนะ
จริงมั้ย
อืมซีเรียสแต่ว่าเราดูแล้วเราก็แบบ เรายังไม่เข้าใจเนื้อหาเลยอะ
อืมอืมอืม
เรายังเรายังไม่รู้เรื่องเลยเรื่องราวต่างๆเลยอะ
ได้ได้รับมาได้อ่านแล้ว
อ่านแล้ว
เออ
เรายังไม่เห็นเรื่องอะไรของเราเลย
อ่า
แต่มันเป็นเรื่องเป็นเรื่องราวของเรา
มีมูลค่าไหม
แต่คือเขาเขาฟ้องแล้วใช่ไหม
เออก็มีมูลค่านะ
เยอะไหม
เยอะนะ
เออ
บอกเขาบอกได้
แต่เรา แต่เราก็ไม่มีอะไรนะนอกจากแบบกางเกงในเปียกๆนะตอนเนี้ย <laughs> ที่เพิ่งไปวิ่งมากับแบบอ่ะเอาอันนี้ไปขายได้ไหมอ่ะ
จริงๆจริงๆมอง
อยากได้เราก็ให้นะ
มองเรื่อง
คือจริงๆมันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไร แหมคนไม่มียังจะเอาอะไรจากเราอีกวะชีวิตนี้
มองเรื่องนี้ว่าเราสามารถจัดการกับ ตัวกับ
มาได้
ระหว่างเราและเขาอ่ะมันมันง่ายไหมสำหรับ
เราจัดการตัวเราได้อะ
แล้วเขาล่ะ
เราก็ไม่รู้สิเธอต้องไปถามเพราะว่าแต่ว่าถ้าถามเราอะเราก็เป็นคนรักทุกคนอยู่แล้วไหมเราก็เป็นคนร่าเริงปกติบ้าๆบอๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เป็นคนอย่างเงี้ย
เออ
เออซึ่งเราก็ไม่ได้แบบ เราก็อย่างเงี้ยเราก็เป็นอย่างเงี้ยแบบที่ทุกคนเห็นนะแบบตลกไปวัน
เธอเจออะไร เจออะไรแบบนี้เธอเครียดไหม
ๆจริงๆถามว่าเครียดไหมผมว่าเป็นห่วงคนรอบตัวมากกว่าเพราะว่าบางอย่างเหตุเราไม่ได้สร้างไว้เข้าใจไหม
อืม
บางทีมันก็เป็นเรื่องที่แบบ อย่างว่า
เออ
เออแต่ผมว่าแต่ผมว่าทุกคนเข้าใจ
เออ
พวกเธอเข้าใจใช่ปะล่ะเออเธอไม่ต้องพูดเราว่าทุกคนเข้าใจเว้ย
เออ นับนับ
ซึ่งเราออกไปทุกที่อ่ะแบบในประเทศเนี้ยคนมันวิ่งเข้ามาหาเราเข้าใจเราหมดเลย
เออนับตอนเนี้ยมันมีหลายประเด็นไหมสำหรับเราและเขา
ซึ่งตอนนี้ เราไม่มีประเด็นอะไรเลยนะ
อืม
เรามีแต่ความรักความปรารถนาดีให้กับทุกคนเสมอเลยว่ะเออแล้วเราไม่แบบ
อืมอืมอืม
คิดร้ายอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าเราจะเนี่ยเรื่องทุกคนก็รู้อยู่แต่ว่าเราก็ไม่มีปัญหาอะไร
ได้พูดได้บอกกับเขาไหมแบบเนี้ย
เขาก็รู้สิไม่งั้นเขาจะวิ่งมาหาเราเหรอเขาจะอยากเจอเราอยากคุยกับเราเหรอไม่งั้นเขาจะเข้ามาหาเราเหรอ
เออ
ทุกวันเนี้ยถูกไหม
แต่ณตอนนี้เหมือนแววตาและสีหน้าพี่บิ๊กแบบดูไม่มีความสุขเหมือนมันเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
เออ
ไม่ไม่สุขอะไรแหละก็สุขเหมือนเดิมแหละแต่ว่านี่มันเช้าไงง่วงพอวิ่งเธอตีสามมันเธอฉันยังไม่ได้นอนเลยฉันก็มาวิ่งอ่ะ
พี่บิ๊ก แล้วเวลาเราไลฟ์สดหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนที่เรามี energy หรือว่าอะไรเงี้ยมันออกทางแววตา
มันเหนื่อยเธอ
มัน
มันเหนื่อยกับเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเรา
เธอเธอรู้ไหมใช่ไหมว่าแฟนคลับแบบว่าเอ้ยแฟนคลับเธอเข้ามาแบบเอ้ยพี่บิ๊กแบบไม่ได้สดชื่นเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยเออ
ไม่ได้สดใสอะไรอย่างเงี้ย
บางทีมันก็เอาตรงๆอะนะเราจริงๆเราก็เป็นมนุษย์คนธรรมดาปุถุชนธรรมดาละที่เราก็มาทำมาหากินน่ะเออ ซึ่งเราก็ไม่ได้มีปัญหากับใครอะทำไมทำไมชีวิตเราถึงเป็นแบบนี้ทุกคนยังถามเลย
แล้วเรื่องเขาเกี่ยวไหมที่เราเป็นแบบนี้
จริงๆแล้วผมว่าทุกคนน่าจะจับต้นชนปลายกันได้นะ
อ่า
แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมันก็มีเหตุมาก่อนอะแต่ว่าตัวผมเองก็ยังคงมีความร่าเริงปกติอะเพราะว่า เพราะว่าก็อย่างที่บอกอะเราคือเราก็ทำงานเราก็ทำมาหากินปกติ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะนะเราก็ไม่มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่มันมันมีคนที่มีปัญหามันก็มีปัญหา <laughs> ต่อให้ไม่มีปัญหามันก็มีปัญหา
สรุปหาคำตอบได้หรือยังว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างเรากับเขา
เรายังไม่รู้เหตุผลเลยทุกวันนี้เพราะว่ามันไม่มีเหตุผลเว้ยเพราะว่าทุกคนเจอฮะสองฝั่งมันทุกอย่างมัน พวกเธออ่านเธอยังงงปะล่ะเธองงฉันก็งงเพราะว่าฉันก็ยังไม่เข้าใจ
ความสุดท้ายของเราก็คือตอนที่เขาไลฟ์สดที่เขาใหญ่ถูกไหม
อ่าที่เห็นนั้นใช่ไหม
ใช่
แต่เราไม่พูดไงว่ามันมีอะไรบ้างเออเพราะว่า
แต่มันมากกว่านั้นใช่ไหมคะ
จริงเราไม่พูดก็อย่างที่ผมเคยพูดไปว่า อะไรที่แบบต่อให้เป็นความจริงถ้าเราพูดแล้วมัน จริงก็จริงเหอะแต่ถ้าเป็นเรื่องไม่ดีของคนอื่นอะเราไม่พูด เราอยากจะพูดแต่เรื่องดีๆ คนเรามีดีไม่ดีธรรมดา แต่ว่าการทำยังไงก็ได้ที่จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ เราไม่ไปทำอะไรไม่เบียดเบียนใครพอที่เหลือมันคือเรื่องของ อะไรที่เรา อะไรที่เราไม่เบียดเบียนคนอื่นเราเลือกทางนั้นอะไรที่เข้าสู่ความสงบสันติเราเลือกวิธีนั้นหรือว่าความผาสุกของทั้งตัวเองและผู้อื่นเราเลือกเส้นทางนั้นเสมอเออแต่ว่าไอ้เส้นทางอื่นนะเรา ไอ้ปัจจัยอื่นที่นอกเหนือจากเรานะเราไม่สามารถบังคับได้คราวนี้เหตุผลเนี่ยบางที พวกเธอยังถามฉันเลยว่า เธองงใช่ไหมเธอเลยมาถามฉัน เธอดูเธอยังงงเลยแล้วฉันอยู่ฉันจะไม่งงได้ไงฉันก็งงเหมือนพวกเธอนั่นแหละเออแล้วฉันก็งงว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองเราเกิด เรื่อง อะไรอะที่มัน มันดูแล้วมันมันเกิดอะไรขึ้นกับกับประเทศของเรา มันเกิดอะไรขึ้นกับบุคลากรของเรา มันเกิดอะไรขึ้นสังคมของเรา คือ ทุกวันนี้ประเทศเราแผ่นดินยังไหวได้เนี่ยและไอ้เรื่องพวกนี้มันก็ถูกป่ะเราเปิดข่าวไปจะเอาสังคมไหนเนี่ยเราเห็นแล้วเราก็มีแต่ความสลดสังเวชถูกป่ะ
อ่ะแล้วชีวิตชีวิตบิ๊กทองภูมิตอนนี้เป็นไงบ้าง
เรา ตอนนี้มันก็อยู่ไปกับการที่ทำงานทำบุญ นะแล้วก็ เดินจงกรมไปนั่งสมาธิทำงานก็เหมือนเดิมนะไอ้เรื่องนั่งจงกรมนั่งสมาธิก็ทำมาตั้งนานอะไรเงี้ยแล้วก็งานสังคมก็มาอย่างงานวิ่งอย่างเงี้ยเราก็มา แล้วก็มีงานไอ้ที่บอกว่าไปสมาคมที่จะไปสอนอะไรเงี้ยเราก็ทำก็คือมันก็เป็นเงินทองอะไรซึ่งเรามางานอย่างเงี้ยงานสังคมเรายังเดินเต็มปกติอ่ะเออเรายังทำเต็มแล้วก็ส่วนงานจริงๆของเราในเรื่องเพลงอะไรเงี้ยเราก็ทำเพลงแล้วถ้าปล่อยเสร็จก็มีงานคอนเสิร์ตแล้วก็ไปตามเวลาซึ่งสุขภาพเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราแบบไม่แข็งแรงเหมือนเดิมแล้วอ่ะจริงอยู่เราวิ่งเงี้ยโอเคแต่ว่าการที่เราจะทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำแบบ นอนเช้าอ่านอนดึกตื่นเช้ามากๆอะไรเงี้ยเราไม่ไหวแล้ว คือมันก็เลยเป็นเหตุผลให้แบบทุกคนอาจจะเห็นหน้าน้อยลงในแบบ part ของการแสดงอะไรเงี้ย
เป้าหมายชีวิตเรา
คือ ให้วันๆเราก็เหนื่อยแล้วนะเพราะว่า คือถ้าหลังไมค์อ่ะเดี๋ยวเราบอกได้เออพวกเธอเห็นเดี๋ยวเธอก็รู้เองทุกคนมีแต่แบบยืนตบไหล่เราแล้วก็ นึกออกปะเออทุกวันนี้เรา เราว่าลมหายใจเรายังมีอยู่ก็บุญแล้วอ่ะ ข้าวเรายังมีกินอยู่นะฮะตอนเนี้ยหรือไอ้ที่คุยเรื่องอะไรทรัพย์สินเงินทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีอะไรอ่ะ ทุกวันนี้เรา ก็อย่างที่บอกเราคือชีวิตเราเราบวชไปแล้วและที่เราสึกออกมาเราบอกแล้วเราเหลือแค่ภาระเรื่องแม่เท่านั้นเองซึ่งเราไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะอยู่ยืนอยู่ในเพศฆราวาสแต่ว่าที่เรายืนอยู่เนี่ยก็คือเรายังต้องทำเขาเรียกว่าอะไรอะมงคลต่างๆเลี้ยงดูบุปการี หรือว่าทำงานที่เป็นสัมมาอาชีพมันก็ยังต้องทำต่อไปแต่ว่าจริงๆอ่ะเราเป็นคนร่าเริงซึ่งเรื่องอย่างเงี้ยเราก็ยังร่าเริงอยู่บนปัญหาแหละแต่เราก็ยังร่าเริงซึ่ง เราก็ยังไม่ได้สร้างเหตุอะไรนะแต่ว่าเราก็เข้าใจว่าบางทีเราเข้าใจ เพราะพวกเธออาจจะไม่เข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของ มันดูสับสนใช่ปะล่ะเออเธอไม่ต้องสับสนหรอกเพราะเราก็สับสนเหมือนกันแต่ว่าเราเองก็เนี่ยอย่างวันนี้เราได้มาวิ่งอะไรเงี้ยนี่ท่านอธิการก็มาขอบคุณเรื่องวิ่งแบบเออบิ๊กขอบคุณนะถือว่าแบบ ได้มาทำบุญเพราะว่าทุกคนก็แบบ มอบเป็นทุนการศึกษาเด็กอะไรเงี้ยเราบอกเฮ้ยได้เลยเราไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราจะมีชีวิตอยู่ได้อีกสักเท่าไหร่เราจะทำเพื่อคนอื่นได้อีกสักเท่าไหร่อย่างวิ่งอันนี้ก็เพื่อเด็กใช่ปะ
ค่ะ
อย่างดูแลคนน่ะมันไม่ใช่งานของเราเลยเว้ยแต่คือเหมือนเราเจอคนล้มเราเดินเข้าไปช่วยเจอคนตึก ถล่มเราเอาน้ำไปให้เราหยิบของมามันไม่ใช่เรื่องของหน้าที่เว้ยแต่มันเป็นเรื่องของจิตใต้สำนึกของมนุษย์อ่ะ เออว่าทุกวันนี้ไอ้สิ่งที่เราได้รับมานะปัจจุบันอ่ะมันก็ไม่ได้เหมาะสมเท่าไหร่แต่เราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรเพราะเราทำเราไม่ได้หวังผลแต่เราทำเพราะว่าเราทำที่เรามีความสุขได้ทำเพื่อผู้อื่นเท่านั้นเองอืม
แต่คุณแต่ความฮอตความหล่อความหนุ่มคุณก็ยังเยอะไง
คือก็ยังมีกล้ามอยู่
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
สาวสาว สาวสาวๆเขาก็ยังกรีดกรีดกราดคุณ
จริงๆเราก็รักทุกคนนะนะคือจริงๆ ทุกวันนี้ที่มีแฟนเยอะมากทุกสาขาเนี่ยก็เพราะว่าบางทีบางคนเขาก็อกหักมาฮะ
เออ
แล้วบางทีเขาทุกข์มา เราก็รู้สึกว่าเธอมาเป็นแฟนกับเรามา
เออ
เราทุกข์ก็โทรหาเราคุยกับเราฮีลใจจนเขาดีเขาไปเราก็โอเค ได้ทุกคนทุกเพศทุกวัยเราก็คุยทุกคนไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าบางคนก็เรียกเราเป็นพี่บางคนเรียกเราเป็นพ่อบางคนก็เรียกเราเป็นแฟนบางคนก็เรียกเราเป็นน้อง ซึ่งเราเป็นให้ได้ทุกคนแต่ว่าด้วยรูปลักษณ์เราแบบเนี้ยเราก็เลยเป็นแฟนซะเยอะหน่อย เราก็เลยมีแฟนทุกที่จนมาเราวิ่งเนี้ยเราก็มีแฟนใหม่อีกแล้ว
เหรอ
เราก็เป็นนางเอกช่องวัน
โอ้
ไปวิ่งมาเป็นแฟนกับเขาแล้วสาขาบ้านสมเด็จ
เออ
อ่า
กับสาขานางเอกช่องวัน
เออเอาอีกคนไหมจ๊ะ
ก็ไม่มีปัญหา
มีคนสนใจมากๆคนหนึ่ง
จะกลับบ้านใช่ไหมเงินฉันอยู่กับเธอเธอเอาไปก็ได้เธอโอนเข้าบัญชีให้ฉันด้วยนี่คือดูเป็นแค่แฟนนะ
อ่า
ยึดเงินไปแล้วนะนี่ทำงานมายึดยึดตังค์ไปแล้วนะตังค่ารถนะ
อ่าล่าสุด
อ่ะพี่บิ๊กขอถามหน่อยที่แบบฝั่งทางฝั่งหนูเขามาบอกว่าพี่บิ๊กเป็นคนพูดว่า เอมมี่กับใบเตยอยากได้พี่จนตัวสั่นเลย
เรื่องนี้เราเอาจริงๆนะเรายังไม่ได้ดูข่าวเลยและเนี่ยที่เราฟังเราก็ยังไม่รู้เรื่องนะถ้าถามเรานะเรา <laughs> เรายังไม่เห็นเรื่องราวอะไรที่มันแบบมันน่าที่จะอ่านอะถ้าข่าวเนี่ยมันยังมีบิดเบือนถูกไหม ถ้าเราอ่านสัจจะความจริงอ่ะเช่นพระอาทิตย์ ขึ้นแล้วตกเงี้ยเราว่าเรายังน่าสนใจ คนเรามีโรคนะแล้วก็ต้องตายไปอันนี้เราว่าเราควรอ่านแต่เราดูแล้วเราเราไม่อยากพูดอะไรเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของเรา
ซึ่งมันไม่จริง
ไม่ใช่เรื่องของเราเราพูดแค่นี้ดีกว่า
แต่เราเคยพูดกับเขา
ไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่พูดอะไร เพราะ <laughs> เอาจริงไหม ผมว่า ผม ผมไม่ได้ ผมไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้เรื่องนี้มันฟังดูแล้วมันเหมือนลบถูกไหม ผมจะไปลบกับใครเพื่ออะไร เธอฉันยังรักเลยเธอฉันยังรักเลยฉันเจอเธอฉันก็คุยแล้วฉันจะมีอะไรไปว่าเธอเพื่ออะไร มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยกันว่ากันในเรื่องมันไม่มีประโยชน์ซึ่งไอ้เรื่องที่ไม่มีประโยชน์เราว่าเราเราเราไม่ทำดีกว่า
อยากบอกอะไรกับทั้งทั้งคู่ไหมคะเผื่อเขาแบบอาจจะเข้าใจผิดอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันค่อนข้างออกไปแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรผมว่าบางทีคนเราเนี่ยการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องนวัตกรรมการสื่อสารสมมุติว่าเราพูดประโยคนึงไปถึงคนนี้อีกคนพูดไปถึงคนนี้อีกคนพูดไปถึงคนนี้ คนนี้มาพูดกับเราคนละเรื่องละ เคยนึกออกปะเออ มันก็เหมือนกันนะ
ก็ปล่อยเป็นไป
อืมเราจะไปแก้อะไรให้มันได้อะไรขึ้นมามันเรื่องที่มันไม่มีอะไรไปทำให้มันมี อืมเรื่องที่มันมีอยู่แล้วก็ควรไปแก้ให้มันเป็นประโยชน์ไอ้เรื่องที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์อะไรต่อตัวเองหรือผู้อื่นหรือไม่ได้มีอะไรเรา เราว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร เออเราว่า ออกมาวิ่งมาพาเด็กไปได้ตังค์ไปให้เด็กไปเรียนหนังสือมันเป็นประโยชน์กว่านะถูกไหมอาจจะพูดอย่างนี้เป็นเป็นประโยชน์อะไรมันไม่มีประโยชน์อะไร มันทำเพื่ออะไร
ค่ะพี่บิ๊กคะแผ่นดินไหวที่ผ่านมาที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะได้รับผลกระทบไหม
ก็หลับอยู่
เลยเหรอ
แล้วก็ใครเคาะตกทุบบ้านแล้วตุ้มตุ้มเราก็วิ่งออกมาดูใครทุบบ้าน <laughs> คนวิ่งออกมาเต็มไปหมดเลยงงมากเลย พื้นมันแยกออกกับบ้านเรามันเหมือนทรุดลงไปแต่ก็ไม่มีอะไรถ้าถามผมนะไม่อันตรายก็โอเคแต่ ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเพราะว่าจริงๆไอ้ภัยพิบัติทางธรรมชาติอะนะมันก็มีมานานมากแล้วอะเออแล้วเราเราเรียนด้านนี้ด้วยอะเราก็รู้ไงเปลือกโลกมันเป็นเรื่องธรรมดาไอ้ที่เราอยู่มันเคลื่อนที่เรายืนอยู่เนี้ยมันเคลื่อนอยู่ตลอดเวลานะเหมือนเรายืนอยู่นั่งอยู่บนเรือยอชต์อะวันหนึ่งพอโอ้ยโทษพอมันไปโดนสะกิดน้ำแข็งเข้านิดนึงมันไปชนเปลือกโลกอีกอันหนึ่งมันก็สั่นแค่เนี้ยเออมันมันธรรมดาซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันมีมาแบบ โหตั้งแต่โลกมันเกิดขึ้นมาแล้วแล้วเดี๋ยวมันก็มีอีกเออไม่ได้ตื่นเต้นเลยแล้วก็ไอ้น้ำที่แบบพัดอะไรอย่างเงี้ยมีอีกเดี๋ยวมันอันนี้คือเป็นเรื่องธรรมชาติไปเปิดตำราดูก็ก็รู้มันชื่ออะไรแผ่นนี้ชื่อยูเรเชียแผ่นนี้ชื่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ มันเกิดการเคลื่อนตัวตลอดเวลาเพราะว่าข้างใต้มันเป็นของเหลวไงใต้พื้นดินเราอะอืมลองไปเปิด geology ดูไม่ยากเลยไม่ไม่ได้ซับซ้อนเลยเรื่องเนี้ยเออมันหลายเปลือกโลกมันเคลื่อนพอมันชนมันก็สั่นแค่เนี้ย อืม
โอเคพี่บิ๊กขอบคุณ
Thank you
เอาให้เต็มที่ตัวเอง
อยากฝากอะไรถึงเขาไหม
ไม่มีนอกจากแบบความรักความปรารถนาดีนะ ใช้เอ่อดูแลรักษาสุขภาพร่างกายจิตใจให้ดี แล้วก็ ตั้งหน้าตั้งตาทำคุณงามความดีนะต่อไปเท่านั้นเองครับ
พี่บิ๊กยังเหลือ Club Friday
ได้ Club Friday เนี่ยก็คำถามใช่ไหม
เออเกิดอะไรขึ้นทำไม
ยังค่ะ มันมันเกิดอะไรขึ้นคะพี่บิ๊ก
เขาเขาถึงขั้นเลื่อนเลยนะ
เขาถึงแบบไม่ไม่ได้ on
ขั้นเลื่อนเทปเลยนะไม่ได้ on เทปเลยนะ
วันนั้นยังไม่ได้นอนเลยนะผมอะมัวแต่รับโทรศัพท์คุยกับพี่ชอตกับทีมกับอะไรเงี้ยอืมคือ
เออ เขาว่ายังไงบ้าง
เอาจริงๆนะบางทีผมว่าคนที่แบบไม่ได้ดูคือประชาชน ซึ่งจริงๆอ่ะในเนื้อหาไม่ได้มีอะไร เพราะเรื่องหาก็เดิมๆ ก็อย่างที่บอกแหละทุกอย่างมันไม่ได้มีปัญหาเลยครับเออ
เพราะแค่ teaser ออกมาตอนนิดเดียว
มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ ในเนื้อหรืออะไรมันไม่มีปัญหาเลยอย่างที่บอกแหละทุกคนก็อยู่กันอย่างสุขสงบแต่ อะไรที่มันมีปัญหามันก็จะมีปัญหาด้วยตัวของมันเอง
เพราะว่ามันคิดหลายหลายคนคิดว่ามันอาจจะแบบเอ้ยไปพูดพาดพิงประเด็น
ถึงเขาหรือ
ถึง
อืมถ้าถามเรานะ
เปล่า
ถึงเขาหรือเปล่า
มันเป็นเรื่องเดิมๆมันเป็นเรื่องเดิมๆแต่มันเล่าในอีกมิติหนึ่ง
อ่าฮะอ่า
อืมซึ่งจริงๆแล้วมันก็ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของอะไรอะ ด้วยบทบาทนะของเรื่องรายการ
อืม
บทบาทของเรื่องรายการในเรื่องของการนำเสนอดีกว่าแต่เรื่องราวเนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่ารักน่ารักอ่าคราวนี้กระโดดตบใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักแต่ว่าพอการ ที่รักรอแป๊บนึงนะคะหรือจะมาเปิดตัวกับดิฉัน เอาไง Club Friday เอาป่ะพี่อ้อยพี่ชอต กันหน่อยไหม
ไม่อยากรู้ว่าหรือว่ามีฝ่ายไหนมีฝ่ายไหนแบบไปขู่ไป ไปไม่ให้
ไปพูดอะไร
ไม่อนุญาตให้นำเสนออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
แค่นี้ก็รู้แล้ว <laughs> คราวนี้มันก็เลยแบบมีเรื่องราว
อ๋อ
เออ
อะไรต่างๆนี่นะฮะเปิดตัวแฟนสาขาเอ่อราชภัฏบ้านสมเด็จนะฮะแล้วก็สาขา
อย่าแกล้ง
<laughs> นางเอกช่องวันเพราะว่า
น้องเป็นนางเอก
เป็นนางเอกแล้วทำไมมีแฟนเป็นพี่ไม่ได้หรอคะ จุ๊บพี่ทีหนึ่ง
โอ้ย
มาจุ๊บทีหนึ่ง
ช่วยหนูเล็กด้วยเราหนูเล็ก
น้องก็ตลกดี
อย่าแกล้งน้อง
สวัสดีค่ะพี่
บ๊ายบาย
อ่ะเคลียร์เรื่องนี้กับกูกับหนูก่อน
กับกูก่อน <laughs> ไปดู ไอ จี นะไปบอกรักเขาทุกอันเลยนะ
อย่าไปชี้โพง
อย่าไปชี้ผม
บ๊ายบายนะ
เอา เออ
คิดถึงนะคะ
เรื่องเขาไปเดทก่อน
กลับมา Club Friday เร็ว
เดี๋ยวไป พี่อ้อยพี่ชอตนะคะ
เร็วจะจบแล้ว
ก็จริงๆเราไม่รู้นะ
อืม
ถามจริงเรื่องรายละเอียดเราไม่รู้แต่มีการคุยกัน เราก็เห็นเราก็เลยส่งบอกว่าเฮ้ย เรื่องเนี้ยยังไงวะ แต่ก็จบแต่ก็คุยอะไรกันไม่รู้ก็เยอะแยะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทุกคนหาทางออกอย่างสงบเพราะว่าทุกคนก็อยู่ในความสงบสันติกันมาโดยตลอด
แล้วแล้วเรื่องที่เราสงสัยเมื่อกี้ล่ะ
เรื่องที่สงสัยคือ
มันมีจริงหรือเปล่า
เรื่องที่เธอสงสัยฉันว่า สิ่งที่เธอสงสัยอ่ะเธอคิดยังไงเธอก็ฉันว่ามันก็ได้คำตอบในตัวเธออยู่แล้ว
ไม่ได้ตอบ
เรา เราว่าต่อให้เราไม่พูดอะ เราว่าคนทุกคนก็รู้เธอว่าไม่จริงเหรอ ถูกไหมอะ
แล้วทางรายการได้แบบให้เหตุผลกับเรายังไงคะ
เขาก็บอกตามความจริงเพราะทุกคนรู้รู้ความจริงกันหมดเพราะว่าทุกคนก็คือทุกคนอยากอยู่ในความสงบเพราะทุกคนเขามาทำงานทำมาหากินเขามาใช้ชีวิตตามสิทธิและเสรีภาพอย่างถูกต้องทุกอย่างเขาก็ไม่ได้มีอะไรซึ่งเรื่องราวมันก็ไม่ได้มีอะไรแต่มันก็มีในเรื่องความไม่มีอะไรทำให้ไม่มีอะไรนึกออกปะ
แต่พอที
มันก็ธรรมดา
ค่ะแต่พอ teaser ออกมาเขาก็ล่นหมายแถลงเลย
ใช่
พี่
ตกใจไหม
ไม่ตกใจเพราะชิน เพราะว่าอีแบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมาเป็นหมื่นๆครั้งแล้วเธอว่าใช่ไหมล่ะ เราก็ดูไปซึ่ง มันก็ได้รับความสุขสบายกันทั่วหน้าไหมล่ะ
พอรายการยกเลิกเขาก็ยกเลิก
<laughs> ไม่รู้
มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า
ไม่เรื่องบังเอิญหรอกเราว่านะมันเป็นเรื่องของ เอาจริงๆเรื่องพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องของผมว่ามันเป็นเรื่องของอะไรอ่ะมันเป็น มันเป็นเรื่องส่วนบุคคลของคนใดคนหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับคนที่เขาทำงานกันอ่ะเออปกติคนทำงานเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันใช่ไหมล่ะเออแต่ว่ามันก็ ก็ตามเดิมอ่ะก็อย่างที่บอกอ่ะถ้าสมมติว่าอะไรที่มันมีปัญหามันก็จะมีปัญหากันอยู่อย่างนั้นแหละไม่จบไม่สิ้นเออแต่ว่าเราทุกคนก็ยังคงทำงานทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามีหน้าที่ทำอะไร เรามีหน้าที่แก้ปัญหาในเรื่องที่ไม่ใช่เรื่องของเราด้วยซ้ำเออและทุกคนก็ยังคงทำกันแบบเนี้ย แล้วก็ถึงบอกไงว่าตอนนี้โลกมันเกิดอะไรขึ้น
ไม่แล้วเราติดใจอะไรกับประเด็นนี้ไหม
บ้านบ้านมีมีขื่อมีแปรทำไมขื่อแปรไปอยู่ไหนกันเราก็ยัง
แล้วเราติดใจกับประเด็นนี้ไหม
ไม่ติดนะเพราะว่าเราเองก็ยังคง ก็ยังคงต้องเดินหน้าเพื่อที่จะมาวิ่งเพื่อสังคมหรือว่าทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อไปอะ แล้วเราก็ไม่ได้ออกตัวว่าเราจะแบบโอ้โหเป็นมนุษย์เพื่อสังคมไม่ใช่แต่ว่ามันมีอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นได้เราทำอะไรเงี้ยเราช่วยอะไรใครได้เราช่วยเราทำอะไรได้เราก็ทำ
โอเค
ใช่เพื่อลดละความเห็นแก่ตัวนะคะ ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
insert ค่ะพี่บิ๊ก
อ่ะเรายืนรอๆไป
insert